โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาแก้ไขปัญหา ลูกปืนล้อหน้าแตกครับ จริงๆก็คือมาเปลี่ยน ลูกปืนนั่นแหละครับ เริ่มจากใช้ไขควงแบน งัดยางรองบูทออกก่อนนะครับ ถ้าเป็นพวกดุมเดิมเนี่ย จะถอดยากมาก ต้องใช้ความรุนแรงพอสมควร แต่ก็งัดไปเลยครับมันไม่ขาดง่ายๆเพราะว่ามันยืดหยุ่นสูง และมี เส้นลวดอยู่ตรงกลาง ผมจะ เปลี่ยนลูกปืนด้านนี้ครับ สังเกตได้ว่าจะมีบูทด้านในครับผม ก็ใช้ไขควงแบน แหย่เข้าไปในลักษณะแบบนี้ครับ จะไปชนกับไหล่ของ ลูกปืนที่เราจะต่อออกพอดี ก็ต่อออกครับ ดุมเดิมมันจะ ชิดแน่นสนิทเลยนะครับ ช่องว่างแค่นิดเดียวก็ต้องพยายาม และที่สำคัญมันก็แน่นมาก แต่นี่มันเป็นล้อแม็ก ซึ่งสภาพก็เก่าพอสมควรมันเลยออกง่าย เลยดูง่ายครับ ก็ประกอบครับใส่บูท รองระหว่างลูกปืนเข้าไป แล้วก็ ปืนใหม่ครับ อันนี้เบอร์ 6201 ครับ เป็นลูกปืนตัวเล็กเหมือนลูกปืน ตรงด้านหลังของ รถมอเตอร์ไซค์ครับ ที่มันแปลกก็คือ ล้อหน้าของ แม็ก อันนี้นะครับมันลูกปืนล้อหน้ามันไม่เท่ากัน ซึ่งที่ผ่านมาผมเห็นแต่ มันเท่ากันก็คือเบอร์ 6301 แต่นี่เป็นเบอร์ 6201 ผมก็ไม่เข้าใจ เลยมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ ลูกปืนแตกบ่อยๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ หลังจากต่อเข้าไปแล้ว ใส่ยางครับต่อกันเข้าไป ใช้อุปกรณ์และเครื่องมือผิดประเภทไปบ้างก็ ขออภัยด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็จะมาดูการ ประกอบแล้วนะครับก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ เริ่มไปเลยครับ เริ่มจาก ใส่ ตรงดิสเบรกครับแล้วก็บูท ใส่เข้าไปครับข้างนี้ ใส่จานดิสเข้าไปในเบรกแล้วนะครับ ก็ใส่บูท ยกขึ้นครับ ถ้าไม่ถนัดก็ใช้เท้าขวา ลองล้ออีกทีเพื่อช่วยเรายกขึ้น ก็ใส่เพลาเข้าไปครับ สอดมาทางด้านนี้ครับ ใส่กระปุกไม้ก็ งัดกระบอกโช้ค ออกมาด้านนี้นิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็งัดกลับ ประมาณนี้ครับ ให้ตรงครับ ก็ใช้มือดันง่ายๆเลยครับไม่ต้อง ตอกก็ได้ บางร้านก็ตอกจน หัวน็อต บานจนไม่รู้จะบานยังไงแล้วก็ขันเบอร์19ขันครับ ตรงนี้ก็ ขันให้แน่นแน่นแน่นเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เพราะว่าผม เคยน็อตล้อหน้าถอนมาแล้ว ก็เสร็จเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ พลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในที่ด้วยนะครับอาจจะใช้คำบ้านๆ สวัสดีครับ